กลับมาเหนื่อยๆพี่น้องมากินข้าวนำกันเบิดสุขุสุคน
บ่ใช่อันถ้วยบ่นะอย่างละใส่ ถ้วยหนึง
นี่รอบไหนกันนี่
เริ่มเย็น
ตุ้ยตุ้ย
รอบสามค่อยแล้ว
รอบบ่ายสาม
สวัสดีจ้ากินข้าวด้วยพี่
จ้า
สวัสด
น้องไป
ี
โอ้ยไปหาเฮ็ดเมื่อยมา
เมื่อยจะตายก็บ่ได้กินอยู่จ้า แต่บ่ได้คือไปผู้เดียวจ้า
ได้ ตำมะเขือ
เฮ้ยมาเด้อเอ้ย
ตำเฮ็ดไข่บ่นะ
อืม
อ่อมผัก
ไปใคร
อันนี้แกงเฮ็ดตอนเที่ยงแม่นบ่
ห้องพักจะเมื่อวานวะอืม
อืมบ่ได้โฟกัสในกล่องเลยนะ
เป็นไงบ้างเจ้าคุณมาคือ
เด้อเอ้ยซีเด้
เอาไปเที่ยวเด้อ
อ
มาคือน้ำมันที่เท่าไปเด้อ จะชัดบึ้นบึ้น
ป่าว่าสิเหี่ยว
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ลืมหยังเอ้ย
โอ้ย นั่งเจ็บๆนี่แม่หนู
นั่งดีๆ
มันเป็นอะไรสิแลน
นี่ก็สินั่งเจ็บๆนั่นนี่คือกันนั่นนี่
อยู่แลน
นั่งบ่ได้
วิ่งผัด ร้อยคูณร้อยเมตร
มาพี่น้องกินข้าว
อุ้ยเนี่ยเห็น จ้า
สวัสดีเด้อสวัสดี
ยังตำเฮ็ดกับมี
กินป่นเฮ็ดเด้
ตำเฮ็ด
ตำเฮ็ดเดี๋ยวนี้
อ
บ่ทำให้ทำ ขึ้นนี่
มันคืออยู่ในแถวนี้นะ
ใส่ตู้เย็นไว้
อืม
ลิบแหลบบ่
รีบแถบอยู่ในแถว
ข้อยก็ยังกินแลเม่นแล้วข้อยก็ได้จำนะข้อยอยากที่อยากจำอยู่เลยนะข้อยหิวข้าวแล้ว
ไหนบวงไหนบวงมันยังบ่ว่า
พี่อยู่พี่จ้องอันพี่
บวงมันยังบ่ว่า
ช่วยเขาคนท่อน
สดเก่งให้โกโก้ก่อน
ข้อย
อย่ารักแหละเมน
อืมข้อย
อืม
ข้อยหิวข้าวแล้วข้อยที่อยากจำแล้ว
ทำโลด
แม่งด่ามันเม็นพยามัน
อืม
เนาะ
ผัวกับว่าไม่หรอก
มันเข้าไปในนั้นจังบ่อยากให้มันเหม็นพวกกันยังบ่มี
กินแล้ววะเฮ้ย
อื
แมงวันก็ได้เนาะ
ม
มันมีแนวกินแล้วอาศัยแต่มักคือหน่อยแล้วคือว่าแซ่บตามกินไปดิ
มีแห้งนะ มีแห้งนะ
ก็แซ่บเลย
จำน้ำมันดอกบ่กล้ากินเม็ดมัน
เป็นไงเฮ้ย
มันมาข้ามอยู่บ่
อืม
เป็นยังไงจะว่าบ่กล้ากิน
แล้ว
ถ้ายังน้อยทอดอย่างนะก็ยังก้อนถ้าปกติไม่ยังพูดออกมา
บ่ บ่ทันได้ตัดใส่น้อย
อื
<laughs> เพิ่นเพิ่นนี่บ่ย้านแล้วเพิ่นตัดแล้ว
ม ทั้งมักเพชรทั้งมักเล่นอันนี้มันก็ในคือกัน
อืมก็ออกมาก็เก่าอยู่ละ
อืม เออเจ้าเคยตัดใส่แห่หรอบ่ ก็ตัดแล้ว ก็เมื่อพักฟื้นตั้งปีหนึ่งกู ของเจ้าไม่ได้ไปห้อยใส่กระโปรงข้าวไว้บ่
อืม
อืม
ขอตัดนี่ต้องพักผ่อนเป็นปีไปแล้ว
อืม
นั่นล่ะ
เป็นจั่งใด
บ่ได้เราเป็นปียังมากแต่ซ้ำสี่หามือตอนแล้ว
หายเมื่อยเด้อเนาะ
หกเดือนเขาก็เฮ็ดเวียกแล้ว บ่ฮอดซ้ำ
ลูกมันบ่ออกบ่ พาออกไปลูก
พาออก
มันจ่ายค่าท้อง
แต่ละท้อง
ท้องนอกมดลูก
บ่ได้ลูกดอกวันนี้นะจ้างก็บ่ได้ลูก
เจ็บเอาบาทเดียว
ก็ได้คือเก่าแล้วมันก็ลูกนอกพก เฮ้ยเข่าเด้อเด้อ
เฮ้ยในทางนี้ยังไร
น้ำเนี่ย
ตำให้ไข่บ่นี่นะ
ตอนอยู่ป้าคือว่าบ่ได้อยากนอน
อุ้ย
ให้ในเขาออกลายอยู่ได้เรื่อยมื้อเช้านี่นะ
ออกมาแล้วตาตึมตึม
อยู่ได้ไป
อุ้ยเฮ็ดเพื่อนกัน
อยู่น้ำก่อนตีกองเนี่ยคู่เนี่ย
ให้ไข่น่ะนะ
อือ
โอ้ยคันนะ
ผมไม่ได้ตายพวกซะ
คันเขาคล้ายแล้วบอกก่อนเลยเด้อ
เอาไปสิได้เขาไม่ข่อยเนี่ย
เนาะเธอเขาไปเยื้องกันเด้
มีแต่บ้านน้อยอะไร
พอใหญ่ได้ผูได้พอแล้วบอกเฮ็ด
สรุปแล้วนะมื้อนี้นำไปก็เพิ่นน่ะสามรอบแล้วเนาะ
อืม
คือตุ๋ยจะสองรอบกับสอง
ว่าจะเอาบ้านน้อยย่างเข้าไปพอให้เอาให้ลบมาก
อืม
เบิ่งโมงเก้าโมงเขาสิมาบ่ก็ไปโทษคือว่าเก้าโมงจะเก้าค่อยมา เก้าโมงจอดสี่โมงจับรถไปอีกพอดีไปห้อยเอาเฮ็ดเพิ่งซักเต้าแล้วบนโทษไป ว่าจะไปเบิ่งเฮ็ดอันละโงกกันไปแบบ ลักลอนดีแหละเก่าแล้วมั้ง แล้วก็รอบซักตัวนี้
ทำใจเพื่ออย่างง่าย
อืม
มื้อเด้อจ้ะ มื้อเด้อ
ๆอื่นบอก
อือจะไปเช้า บ่าวมือช่วยไปเช้า
แล้ว
แล้วแต่จะว่าจะว่า แต่นั่งก็ออกถึงน้ำมักจับขาก็แล้วหน้าก็ออกเนอะ ตอนมาเก่าเอาไปลบไปหาตา
นั่งหมดแล้วบ่
ก็ ว่านี่ก็พอได้ออกแล้วออกกับสี่โมงห้าโมง
เอาเฮ็ดในคลิปเออซีน่ะรักหัวเลยคือบ่ได้ต
โอ้ยดึงน้ำมักจับแล้วมันพุดขึ้นมาแล้วเขาไม่ได้ต่ำใช่ไหม
ำอืม
ต้อกับต้อนั่นเขาคุดเขากับคุดบ่ได้ขี้หินนะเขาเฮ็ด
มันเป็นรุดๆ
เบิ่งบอกว่าละตัวดอกกับใส่ผลกันนะว่ากับตัวแก่อะไรไปผู้น้อยต้องตัวน้อยผู้ใหญ่ต้องตัวใหญ่แค่นั้นได้
หิวหิวหิวพี่น้องหิวหิวนี่ญาติกัน
สิบ่ค่อยว่าไปได้เด้อพี่น้องเด้อหิวข้าว
ตอนแจ้งมันฮ้อนคือบ่ญาติกัน
เฮ็ดอันนั้นเจ้านั้นน้ำถ้าแม่นบ่มีเวียงไปหาเอาเฮ็ดเพาะจะนะแถวโคกนั่นลาย
ไปหาบ่พอสิได้
ไปแบบมาราธอน
มาครัวจำแจ่วกิน
เต้นไปเต้นไปย่งไปย่งไปคือไม่ใช้ได้เต้นไป
กินหยังก็แซ่บเนาะตอนหิว
ไม่พูดนะใครมันจะพูดเนาะ
กินหลายคนเฮ้ยมันแซ่บ
ใส่ตู้เย็นมันเป็นหยังเนาะ
คืนนี้ก็ไม่ได้เสิร์ฟ
โอ้ยตัวนี้มันคือ
เสิร์ฟกระป๋องมันหมายก็ไม่ได้กินถ้าก็ไม่ได้เสิร์ฟกระป๋องกระเพราเขาเข้าจะกินแล้วก็ลืมไม่เสิร์ฟซ้ำ
อันนี้นะอ้อมพักนี่
อันนั้นมันก็คม ทำน้ำพักคุม ถ้าทุ่มละหมักมันแสบ ถ้ามาเขาตั้งหายด้านแรกอะไรเนี่ยหายด้านน้ำก่อน
ตำมะเขือมันต้องกินกับปลาจิโกแห้งเนาะแม่เสี่ยว
ปลากิโก้บ่
เออปลาจิโก ปลาคอหัวขาด
โอ้โอ้แซ่บได้
ปลาแดดเดียว
ปลาลินมานะแซ่บ
เนาะ
ปลาแดดเดียวนะ
ปลาค่อยขา
คนนะ
ปลาลินมานะแซ่บ
บางคนเขาก็เอิ้นปลาค่อยขา
ป้าเฮ้ยแก้วนั้นมันเป็นไปติดอยู่พื้นถ้วยแล้วสิได้เด้
ไม่รู้เหรอ
มันกลับไปรี่เลยเนาะ
อืม
แล้วคนละแซ่บ
กินก็แซ่บไปมือแรงนี่ แต่ที่นั่น โอ้ยมันบ่แม่นแล้วเนาะ
เอาละ
ฮะ
เรียกกับกินเชื้อ
อ๋อ
เสื้อข้อขาดบ่
บ่
บ่
เชื้อข้อ
กะลา
แม่นบ่
ขาด
ว่าสิอันสิเป่าเทียนแล้วสินั่งเทียนน่ะนะ
มือแรกกับมือแรกกับเปิดคอนเสิร์ต
แมลงอย่าลืมมานั่งเทียนน้ำเด้อ
มือแรกเปิดคอนเสิร์ต
เทียนพรรษา ข่าวพรรษาละบอ
มีเล่มเดียว
ในโลก บ่มีหลายเหลี่ยมอยู่ในโลก
มีรายเล็บมันนะบ่คือกันเด้อ
กินนั่งไม่ได้ลืมอื่น
แต่ละเล่มก็ได้ มือเจ้าย่างบ่ได้เด้อเอ้ย
หืม ข้าน้ำ ขอยกระบอกไปใส่ ขอยก็นอนนอนห่มในบักสาย
เจ้าเขา เจ้าเขาเอา
คอย
อันนั้นเปลือกดูเปลือกแดงมาต้มกินให้มันยุ่ม
คอยจะย้อมห่มในบักฝ่ายแล้วนะ
น้ำจูเจียว
มันได้ห่มหรือบอลเก่า <laughs> มีแต่เว้าไปนั้นได้พวกเรา
แรกๆหาผู้สาวเขากลัวอะไรนะนี่ นะ
เปลือกดูเปลือกแดงมันจะยุ่มไว้ก็ว่า
ต้องถามติตุยเด้อนางบ่เคยเพาะมาก่อน
มาห่มนะจนไปเป่าจนหมอตายไม่มายุ่ม
มันบ่ยุ่มคืน
อูเขาเจอของนอกเขายังเมนฮบ
อันนี้มาได้ห่มที่มันปุดออกมานั่ง
มันอ้าปากข้างเลย
อืม มันตาข้างลักโลกอยู่ยัดเขาลูกลงกับโลกยัดเขาบ่เข้า
แบบนี้
ฟังอยู่
จะหน่อยเด็กหน่อย
เพราะมัน
เอ
ได้ยิน้นั่นอืม
ยนั่งเองก็เจ๊กันว่ายังละหูควันเฮาแต่เมื่อหูฮอนลิ้นไก่มันผู้
อ๋อ
มันจะใจแตก
ให้มาหูแต่ทางนอกมันไปเลยหูจักลิ้นกกลิ้นไก่มันเคยไปเห็นจักหูจักเอาลิ้นไก่มันทางใน
อิ่มแล้ว
อย่าเผายา ยังบ่หมดอยู่ผม ตำมะเขือกันยัง
มาเห็นมองไปเป้าจนหมอผู้เป้าให้จนตาย
อืม
อืมอืม
มันมักยุ่ง ขาที่นี่อัด
คือบัตรตัวเดียวไม่ขึ้น แซ่บ
อืมเรามาแล้วมันขึ้นรถ
อย่าให้ยุ่มอ่ะ
อันได้ขึ้นพี่ยุ่มนะ
อ
เอาไผ่ตด
ื
แต่ว่ามันขึ้นรถแต่ว่ามันห้องหา
ม
กูจะแย้มแค่น้ำไปแล้ว
จะถามหา
เสียงดังปูดเลย
พี่
ว่าอะไรนี่ห้องรถนี่กะโคตรเท่านี่
ก็คือเบิร์ดไว้ค่ะ
มันว่าอะไรนี่ก็ห้องโอกรถ
อืม
น้ำไม่รู้
พูดน้ำอยู่
อืม
มันก็หยิบ
กินเบื้องแมงแขนก็เด้อ
มันเหรอ
แมงแคน
ครับเทใส่รถครับ
นะ
มันแมงดา
ทุกวันแมงดาเลยหาต้มแต่เปื่อย
เป็นอะไรเหรอ
อืมสั่นหอดักนึง
มันบ่แซ่บบ่
ผูเข้ามากันเข้าตุ๋ยเอาตุ๋ยเอา
มันมันหึง
หืม
แรงมีหอยข้างเนา
ผักนี่เนื้อ
ก็นั่นแหละแกงเฮ็ดเท่านี่แหละนี่
อืม
แกงชุบกันกิน
ก็คือคนตี
ไปทุบอ่ะวะ
อืม
โอ้ยมันอ้าปากชะงกชะงะอยู่
มันอยาก อยากกินหนังเลยเนาะ
อืมจะออกซะ
มันบ่มี
นางยัง
หนัง
เข้ม
นางเขาซื้อมันนั่นนะขอไปไปตลาดมันไปตลาดไม่ใช่จักว่ามันเออเรามาขายไปจัก
แซ่บแล้วจะซื้อเราก่อน
หนังเป็นยังไงอะบอ หนังเรื่อง
อืม บ่ได้แชทถามเราเบิ่งจักว่าเรามีอยู่บ่จัก
นี่ไปนั่งนั่งจังนั่งคนเล่นในบ้านเขาแล้วพอไป
กันนางน้ำนางป้องอันดีเขาว่าอ่ะบ่น้ำบ่เขาว่า
มันเบิร์ดแล้วบ่จัก
อ๋อมันขายอยู่ตลอด
ต้องได้สั่ง
อืม
ต้องได้ออเดอร์ว่าไอ้
เข้ากันยังหมักเลยนะหนังเสร็จเนี่ยหนังเรื่อง
ปวดมือได้ไหม
ตัวบ่ขายนะบ่เฮ้ยของกิน
มัน ต้องเชื่อมันเอามาแล้วมันบ่อยากตรงปกเคยเอามาอยู่
สั่งปาเต้แน่
อืม อืม
เต้บ่ได้ขึ้นเด้อ
ปาเต้สั่งอะไรบักแหล่มันโมสว่างเลย
โอ้สีสว่าง
ก่อนละสิบสองพันบ่
มันแรงกับ
มือนะอีต้อมอันซื้อมาฝากกับบักเทือจะเป็นแซ่บปาเต้นะ
เป่าเค้กน้ำดีโอ ลีโอเป่าเค้ก
ค่ะวันนี้วันเกิดนางค่ะกินมากินทั้งบู
ไอซีหลองเพลงเด้อ
กินมากินทั้งปู
มันสิเป่าน้ำลัง อย่าล่มพอเสียวพอเทิง
เมื่อไปหาเฮ็ดมื้อนี้นั่น สงสัยลีโออันภาวนาว่าเออเฮ็ดน่ะไม่ได้หลายเด้อมื้อนี้เพิ่นย้านเสียโตให้อันแม่ใหญ่ตุ้ย
เฮ้ย
ได้เต็มกระตา
ไปจ่ายของคนวันเกิดเที่ยว
พอเสียนะได้ไปงั้นก็ขบได้ไปงั้นก็ขบได้ว่าไปหาเฮ็ด ขบได้เฮ็ดมือนี้บ่ได้ไปนอกก็เฮ็ดแต่ก็พอเสียว
เป็นของขวัญวันเกิดเนาะ
เขากล้อง เขากล้องเลย
แซ่บอลีอันนี้ก็ได้
เออเนาะ
แบบบ่
กินข้าวกับหมูนี่มันแซ่บ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวมันใส่ตู้เย็นเนี่ยบ้าเอื้อ เขาห่อนๆคักแล้วยังเหมือนเก่า
คือว่าหนังจะหนนจะได้สิบนาที
กินข้าวเย็นเอ็นค่อยไข่ไปนับ
เฮ้ย
อืม
เจ้าก็บอกไปว่าเอามาเอามาให้บ้าเอือแน่เจ้าก็บอกไปเอามาทางบ้าเอือแน่มันเป็นไข่เจ้าก็
พวกน้ำตาตกน้ำแล้ว
มาเงินบอกว่าซึ่งไหนเอ็นค่อยใหญ่เอาไว้ให้พ่อสุกี้ล่ะแม่บอก ลูกก็บอกขึ้น
ลูกก็ไม่ได้กินแบบ
ว่าพ่อสุกี้มันเป็นไง
เขาทางแม่เบิด
แล้วก็เส้นละแบบป้าชู
พี่เจ้าค่ะเอา
มันแข็งแบบมากินก็ยาชุดน่ะ
อืม
ไปฉันช่วยเอาข้าวห่อไปให้กินข้าวเย็นแล้วไปป้าชูเด้อ
สิตายพอจะกินข้าวหอนบ่
บอกแล้วแม่ยิ้มย่อยย่อยอยู่
เงือกหัว
ก็คือขายกบขายเขียดแล้วมันนางขี้กล้วย
ขาโตนมาเนาะ
อืม
เป็นยานเฮากินบ่
อืม เฮากับเสือเสือน่ะสาวเลยอะ
เสือตาพี่มันซื้อให้นะมันบ่ได้ใส่อยู่ เงินเดี๋ยวเจ้า นี่ไง
ก็ยังได้ใส่ตัวเดียว
รอบนะฮะนะ
ไอ้ต้มยำเลย
ผู้บ่เซียว
ก็ได้ใส่แต่ตัวสีส้มนะ
ตัวนั้นนะเขายังไม่ได้ใส่ครับ
ตัวไหนอ๋อ
ตัวผู้มากกับผาพัดคอน
พี่อ่ามแล้วว่ามันไม่หมวก จะมามาบัดท่านหอดแล้วแบบ มันมีหมวกด้วยนะแบบ
หมวกกันแดดเหรอ
โยมันก็สิกันแต่แดดแต่ว่าใส่หมวกเนี่ย
อืมเข้า
เอา
หมก
เอาคืนแล้วเออ
พูดเรื่องพูดเรื่องพูดเรื่องแต่แรงแรงอยู่พวกน้ำลังนะ
แต่อยากซกท้องอยู่เด้อเฮ้ย
น้ำลังนั่นเป็นแต่แรงแรงครับ
หัวกระเด็นจะหายคือสีผมน้องไม้
แต่คือพวกเก่าซะแน่
<laughs>
ครับนั่นก็คือ
หัวเก่าอีกแล้ว
เก้าอีกแล้ววะ
ครับนั่นก็คือพวกเก่าซะแน่
เธอมีผัวหลายจริงๆเลย
พวกเก้าเถอะดำ ชื่อนั่น
อดีตเพราะเก่า
โอ้ยอย่ามาหาเบ้าชื่อชื่อซาซา
ไปกินมาพอเจอพวกเก่า
บอกไปบอกมากับผู้นั้นก็กินล้ำเจ้าเนาะเมเซียว
ขนาดอีกกำผู้เกิดก้อนยังได้กินล้ำข่อย
อ้อยเจ้ามันไกลสิพอกินอะไรนะ
เออตัวนั้นมันขึ้นไหวตัวนี้มันกระแดกตัวนั้นมันเห็นน้ำครับหลักถวยดิ
อ้อยมาแต่ใส่
อ้าวไปพังไว้ติดป่านี่เอาไปพังไว้อย่างพังไม่ใช่กับบ่คืนบ่ใหญ่แต่ข่อยไปก้นมาพังมันนี่กับปัดงาม
ตัวเอาน้ำมามัมล่าน่ะบ่ติดของเฮาน่ะ
บ่ได้
เอาคือ
ถ้านาทิมไม่ใช่กับบ่ง่ายอยู่อ้อยแต่ตัวนี้มันกระแดกได้นะมัน
เขาเอาไว้ใกล้น้ำบ่อยาก
อืม
อ้อยนะปลูกไม่ใช่มันก็เป็นอยู่ดอก
บ่ติดครับ
โอ้ยเอาคอมันตามันบอดแล้ว
ก็ไปขอมาปลูกใหม่
เวลาไถ่เบิดบ่แห้ง
แซ่บดีเนาะไปย่างมาเมื่อยๆแล้วก็กินข้าวก็ได้แห้งแล้วนี่ก็ไข่อยู่เด้
พ่อน่ะก็ห้องโวก
สาดมากินบ่ได้เหือได้แห้ง
เนาะ กินอยู่ยังห้อง
โอเคพี่น้อง
ถ้าจะบ่โลกกินมันมักเกลือก็จะไม่มันได้ย้อน
สกอนละกัน
จักแมงมีจักแมงวันเนาะ
บ้านสีเป่าเค้ก Happy birthday
ที่ว่าจะลกทิม
ไปเด้อทุกคน
น้องไหม
บายบาย
น้องไหมไปไหม
จะไปอยู่จะให้ตุ๊ตุ๋ยไปได้ไปด้วยไหมตุ๊ตุ๋ยจะให้ไปด้วยไหม
ไปทำไมไปแล้วก็เมาไม่ต้องไป
เราไม่ได้กิน